กรรมที่ทำให้ได้รับผลเป็นความไม่ตกต่ำ ภิกษุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนาตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัป ในระหว่างการอันเป็นสังวัตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสรพรหม ในระหว่างการอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดา นับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นพระราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการนับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ในครั้งนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้น คือ หนึ่ง ผลวิบากแห่งทาน การให้ สอง ผลวิบากแห่งธรรมะ การบีบบังคับใจ สาม ผลวิบากแห่งสัญญมะ การสำรวมระวัง ดังนี้